อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Crest เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกช่องของเรานำเสนอเนื้อหาที่เจาะลึก เข้าใจง่ายและทันสมัยที่สุดโดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง สองพันยี่สิบหก Nag ที่พัฒนาโดยอินเดียซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกจับตามองอย่างมากในปีนี้ ขีปนาวุธ Nag รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในด้านระยะยิงความแม่นยำระบบนำวิถีและความสามารถในการเจาะเกราะโดย Nag เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบยิงแล้วลืมที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนจุดเด่นอยู่ที่ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดแบบ Imaging Infrared Seeker ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงและเลือกเป้าหมายได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ควบคุมหลังจากยิงออกไปแล้ว ในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก นี้ขีปนาวุธ Nag มีระยะยิงสูงสุดประมาณ เจ็ด กิโลเมตร โดยมีความเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาทีพร้อมหัวรบเจาะเกราะแบบตันเดมที่สามารถทะลุเกราะปฏิกิริยาและเกราะเสริมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างภายนอกของตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้ทนต่อแรงกระแทกและอุณหภูมิสูงขณะเดินทางด้วยความเร็วสูง ซึ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือในสนามรบจริงอย่างมาก Nag สองพันยี่สิบหก สามารถยิงจากแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นจากยานเกราะติดตั้งระบบลำเลียงอย่าง NAMICA หรือจากฐานยิงแบบเคลื่อนที่บางเวอร์ชั่นยังสามารถปรับให้ยิงจากเฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติช่วยให้ปฏิบัติการได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงของผู้ใช้งานและเพิ่มประสิทธิภาพของภารกิจ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่ช่วยให้ขีปนาวุธยังสามารถนำวิถีได้แม้ถูกแทรกสัญญาณ อินเดียได้พัฒนา Nag สองพันยี่สิบหก ให้ตอบโจทย์ในสภาวะสงครามยุคใหม่ที่ต้องการอาวุธขนาดเล็กแต่ทรงพลังและสามารถปฏิบัติการได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาการชี้เป้าแบบแมนนวลทั้งนี้การพัฒนาในรุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีป้องกันประเทศของอินเดีย และยังเป็นหนึ่งในโครงการหลักภายใต้แผนพึ่งพาตนเองด้านอาวุธ หากคุณสนใจในเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Crest เพื่อรับชมคอนเทนต์สุดพิเศษเกี่ยวกับอาวุธยุทธศาสตร์ รถยนต์รุ่นใหม่และนวัตกรรมจากทั่วโลกอัปเดตให้คุณก่อนใครที่นี่ที่เดียว